สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้นางฟ้าก็จะมาพูดให้ข้อคิดกับไอ้หมาจรจัด เพราะว่าไอ้หมาจรจัดมันบอกว่า วันนี้ที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องบวงสรวงเนี่ย เพื่อให้ข้อคิดกับ เอฟ ซี ทุกๆคน ใช้ วิจารณญาณนะครับ มีคนโทรมา หลายๆคนว่าการบวงสรวงครั้งเนี้ย จะเกี่ยวกับเรื่องมนต์ดำ โอ้โห ไสยศาสตร์ก็มา โอ้โห ถามจริงเหอะ ถามจริงเหอะหมาจรจัด ลุงเขาจะไปทำไสยศาสตร์ใส่ใคร ลุงเขาจะไปเอามนต์ดำไปใส่ใคร ถามจริงๆอ่ะ ปีนี้กูบวงสรวงมันบวงสรวงใหญ่ก็จริง แต่ตอนที่บวงสรวงอยู่ที่กกอกเนี่ย อ่ะ ไม่ใช่กกอกสิ ที่จำปาดง นะ บวงสรวงนี่คือครั้งที่สองแล้วนะยะ หลอน เหรอ ไม่เห็นมีใคร ไม่เห็นมีหมามาพูดเลยหมาจรจัด ไม่เห็นมีหมาตัวไหนพูดเลยว่าทำไสยศาสตร์อ่ะ ถามจริงๆเหอะ ตอนที่บวงสรวงครั้งแรกอ่ะ ทำไมไม่เห็นมีใครออกมาตอบโต้หรือว่าพูดอะไรเลยถามจริงๆ การบวงสรวงครั้งแรกอ่ะ นะ เงียบกันกริบ กูไม่เห็นมีใครบอก เอ้ยไสยศาสตร์ ลุงพลทำเพื่อไสยศาสตร์ใช้มนต์ดำนะ ในวันบวงสรวงต้องมีอะไรแปลกๆ อุ๊ยตายแล้ว นะ ถามจริงๆเถอะ ทำเนี่ยครั้งเนี้ยใหญ่ที่สุดแล้วนะ ครั้งที่สองเนี่ยคือใหญ่ที่สุดแล้วไอ้หมาจรจัด นะ มึงจะพูดดีไม่ดีกูไม่รู้ แต่กูว่ามันไม่ดี ในสิ่งที่ออกมาพูดแบบนี้ว่า เอ๊ะผมได้ข่าวมาแบบนี้ ใช้วิจารณญาณนะครับ แต่สมควรไหม มันก็เหมือนพูดไม่ดีให้กับคนอื่นเขา นะ หัดพูดอะไรให้มันดีๆ การทำเสนอข่าวเนี่ย นะ อย่าเอียงมาฝั่งเดียวกรุณาทำข่าวให้มันดีๆกว่านี้ นะ ไอหมาจรจัด ลุงพลเขาไม่ได้มาทำมงลงมงดำขี้หีขี้แตดหรอกกูจะบอกให้ จะทำไปเพื่ออะไร อ๋อ ถ้ามนดำลุงพลเนี่ย ทำมนดำแล้วเขาหลุดพ้นคดีกูก็อยากให้เขาทำนะเว้ย ไม่ต้องมานั่งโอ้ยลีลาลีลาจะต้องนู่นเสกเลยค่ะ นะ ไอหมาจรจัดเสกเลย บอกเสกเพี้ยวเลยขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีขอให้วันที่ยี่สิบยกฟ้องโถถ้ามันทำได้อย่างนั้นมันดีไหมล่ะ มันก็เป็นสิ่งดีนะใช่ไหมคะลุงพล นะ โอ้โห มีก็มาแล้วค่ะ นะ บวงสรวง เพื่อจะทำพิธีไสยศาสตร์ ทำมนต์ดำ เพื่อจะเอามาต่อสู้กับคดีความที่จะ พิพากษาวันที่ยี่สิบมันเกี่ยวกันไหมวะเนี่ย โอ้ยตายตายตายประเทศชาติจงเจริญนะ หมาจรจัดนะ นี่แหละ ก็เธอเป็นอย่างนี้ไงเธอถึงไปอยู่กับใครเขาไม่ได้ เข้าใจไหมคะ หมาจรจัดขา นะ ทำในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ดี อย่าไปพูดให้กระทบคนอื่นเขาในสิ่งไม่ดี อย่าไปพูดว่าลุงพลทำไสยศาสตร์ จริงไม่จริงผมไม่รู้ แล้วมันสมควรพูดไหมล่ะจริงไม่จริงไม่จำเป็นต้องพูดไง เข้าใจหรือเปล่าเขาบวงสรวงเขาคือนับถือเขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็บวงสรวงเพื่อที่จะจัดวันเกิดให้องค์ปู่ปาริจิต เนี่ยสันดานเหมือนไอ้เงิบไอ้เงิบก็อย่างนี้แหละนะคะ อิจฉาเขาพออิจฉาเสร็จก็เอามานั่งพูดให้เขาเสียเสียหายหายมนดำมนดำพ่อมึงกันเถอะนะกูจะบอกให้พิธีบวงสรวงของลุงเนี่ยไม่เกี่ยวกับ ไสยศาสตร์ไม่เกี่ยวกับมนต์ดำเลย นะนู่นไอ้พวกสักยันต์น่ะไม่ไปดูล่ะ นะไอ้พวกสักยันต์น่ะไอ้หมอผีน่ะไปถามที่มนต์ดำเยอะแยะ ไม่สนใจอ่ะ ยุ่งอะไรแต่กับลุงพลกันพวกมึงเนี่ยอ๋อเกาะไงกลัวจะไม่มีประเด็นอย่างอื่นมาเล่นก็เลยต้องเกาะสักหน่อยอะไรก็ได้ที่โยงไปหาชัยพลได้พวกมึงก็โยงกันหมดนะไอ้หมาจรจัดนะถามจริงเหอะนะมึงโยงเพื่ออะไรวะ นะ เขาไม่จำเป็นหรอกนะกูจะบอกให้นะ คนเราเนี่ย ศาลก็ขึ้นแล้ว ทุกอย่างก็จบหมดแล้วอยู่แค่บนชั้นศาลเอง ฟังวันที่ยี่สิบนี้ก็ถึงแล้วเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ย พวกมึงอย่ามาเล่นนู่นเล่นนี่กันเลย อยู่กันซื่อๆอยู่กันเมาะๆแม่ๆ เข้าใจบอให้หมาจรจัด ลุงกูน่ะเขาไม่ได้ทำไสยศาสตร์ไม่ได้ทำมนต์ดำอย่างที่พวกมึงคิดหรอกกูจะบอกให้ ไม่ได้มีการเล่นคงเล่นของหรอกการบวงสรวงครั้งนี้เป็นการจัดเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี มาเที่ยวแล้วก็จัดให้เป็นสิริมงคล แต่ เอฟ ซี แล้วก็จัดให้องค์ปู่ปริจิตรของพวกกูเพราะเป็นวันบวงสรวง นะเป็นวันเกิดขององค์ปู่กู เข้าใจหรือเปล่าพวกมึงนะมึงไม่ศรัทธากันไม่นับถือกันก็ไปไกลๆส่งติงนะออกมาพูดกันจริงๆเลยบวงสรวงครั้งนี้นะครับ บวงสรวงครั้งนี้นะครับนะจัดขึ้นมามันก็มีนัยยะของมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ยถ้ามนต์ดำทำได้ชัยพลทำได้ก็ดีดิไอ้เฮียถ้ามันทำได้อย่างนั้นน่ะกูก็ว่าดีนะเว้ยถ้าทำไสยศาสตร์ได้เนี่ยเสกแม่งเลยวันที่ยี่สิบยกฟ้องไอ้สัตว์ถ้ามันทำได้อย่างนั้นเนี่ยกูก็ดีใจด้วย นะไม่ต้องมาทำพิธีรีตองไม่ต้องเอานางลำมาลำไม่ต้องนู่นไม่ต้องนี่กัน อันนี้เขาจัดวันเกิดให้องค์ปู่ปริจิตรของกู ของพวกกูทุกคนของ เอฟ ซี ของพอตอของ เอฟ ซี ที พี สกินของลุงพลป้าแตน ฮะ มึงจะคิดอะไรกันนักกันหนาพวกมึงให้หมาจรจัด นะพูดกันมาอย่างนี้ทุกที นะ โอ้โหกูละงึดใจจริงๆเลย พวกมึงมันมีแต่ลมปากมีแต่ไม่คืออะไรง่ายๆนะ เอฟ ซี ไม่มีสมอง ความคิดก็ตกต่ำโอ้โห มนต์ดำก็มานะคะ ไสยศาสตร์ก็มานะคะชัยพลนี่เกี่ยวข้องจริงๆเลยกับไสยศาสตร์อ่ะมึงไม่ไปถามอีแม่น้องผลไม้มั้งล่ะอีสางเน่าอ่ะอีเนี่ยชอบเล่นไสยศาสตร์จะตายไม่เห็นหรอมันชอบไปหาหมอทำหมอดูจะตายนะอีเหี้ยไม่เปิดเผยให้ใครหรอกนะอีสางเน่าเนี่ย มันตอแหลด้วย นะมึงไปถามดูนะ นะไอหมาจรจัด มึงไปถามดูเลย นะการเสนอข่าวไม่จำเป็นต้องมาเสนอเขาเรียกว่าเสนอความแตกแยกให้คนอื่นเขาเข้าใจลุงพลผิดถึงมึงจะบอกว่าใช้วิจารณญาณ แต่อันนี้มันก็เหมือนใส่ร้ายเขานะเว้ยว่าเออเนี่ยมีข่าวหนาแน่นมาอ่าพูดว่าลุงพลเนี่ยทำพิธีเนี่ยมีนัยยะนะเกี่ยวกับเรื่องมนต์ดำหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์หรือเปล่าเพราะจะมีไปฟังผลคดีวันที่ยี่สิบโอ้โหพูดไปเรื่อย นะพูดไปเรื่อยแล้วถามจริงเถอะคนที่เขารับฟังเนี่ยเจ้าของตัวเรื่องเนี่ย ไม่สงสารเขามั่งเหรอ ฮะหมาจรจัดมึงมานั่งพูดอย่างเงี้ย ว่าลุงพลเนี่ยทำพิธีเพื่อเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์กับมนต์ดำเนี่ยฮะ มึงคิดกันบ้างไหมพวกมึงเนี่ยที่มึงมานั่งใส่ร้ายมานั่งพูดปล่อยปล่อยปล่อยถึงมึงจะบอกว่าเออจริงไม่จริงไม่รู้แต่สมควรที่จะมาเปิดประเด็นไหมล่ะ มันสมควรที่จะมาเปิดประเด็นเรื่องนี้ไหมถามจริง โอ้โหเนี่ยพวกมึงเนี่ยมันไม่มีบารมีกันซะจริงๆเลยนะฮะไอหมาจรจัดนี่แหละมึงถึงได้นั่งหัวขดอยู่ในกระดองอยู่ทุกวันเนี่ยไม่มีใครเอามึงเนี่ย ก็เพราะปากมันอย่างนี้ไงใครก็จะไปเอามึง ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงช้างเขาก็ถีบออกมาปากเสีย ไปอยู่ในของลุงพลเขาก็ถีบออกมาปากหมา นะดูหนังมึงไปดูนั่นน่ะไอ้อะไรนะ ไอ้ไอ้ พลตำรวจไอ้พลทหารนั่นน่ะ ฮะไอ้พลพลทหารน่ะเพื่อนมึงอ่ะ นะมึงไปดูแลมันบ้างไหม หรือว่าถีบเขามาแล้วไม่สงสารเขาถีบเพื่อนออกมาแล้ว โอ้โห นะ มึงสนใจมันบ้างไหมเพื่อนมึงอะน่ะ งงจริงๆเลยไปยุ่งเรื่องแต่คนอื่นเขาเนี่ยเอาเรื่องของตัวเองก่อนกูจะบอกให้ แล้วกูจะบอกให้นะลุงพลเนี่ยเขาทำในสิ่งที่ดี มันมีตรงไหนบ้างมึงช่วยบอกกูหน่อยสิหมาจรจัดว่าตรงไหนบ้างที่ลุงพลเนี่ยทำมนต์ดำ ลุงพล ทำไสยศาสตร์จุดไหนอะจุดที่นั่งท่องว้าวว้าวว้าวอย่างเงี้ยเหรอที่ที่พราหมณ์ออกมาไล่เนี่ยเหรอนี่คือมนต์ดำแล้วใช่ไหมหรือยังไงช่วยบอกหน่อยสิกูก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า ว่าลุงพลเนี่ยเขาทำไสยศาสตร์หรือว่าทำมนต์ดำเพื่อที่จะให้คดีความยุติเหรอโอ้โหถ้ามึงทำได้อย่างนั้นกูก็ดีใจสิวะ เสกให้หมดเลยนะจ๊ะชัยพลเสกมันให้หมดเลยนะเออถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ดีนะเว้ยกูว่าน่ะ นะถ้ามีมนต์ดำมีไสยศาสตร์อย่างเงี้ยเสกแม่งให้หมดทุกคนเลยคนที่มาใส่ร้ายป้ายสีน่ะกูเสกแม่งให้หมดทุกคนเลยไอ้แม่งดิ้นผัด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 เลยจริงไหมคะ เอฟ ซี โอ้โหลือกันไปได้ นะลือกันไปทั่วทีปทั่วแดนปัญญาอ่อน งึดนะคะ เอฟ ซี